วิธียกรถขึ้นแล้วกดรถลงทำยังไงตามมาดูเลยจ้า กดเปิด CapCut และเลือกโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้ แล้วกดเพิ่ม เวลาถ่ายให้ใช้ขาตั้งกล้อง ให้ถ่ายเฟรมเปล่าๆทิ้งไว้หนึ่งช่วง หรือจะเลือกถ่ายภาพนิ่งก็ได้ กดขยายหน้าจอให้เต็มจอ แคปหน้าจอแล้วบันทึกรูปลงเครื่องให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นให้ไปกดเปิดแอป Meitu เลือกมาที่การปรับแต่ง เลือกรูปที่เราแคปหน้าจอไว้เมื่อสักครู่ กดมาที่คำว่าแก้ไขมุมขวาล่าง เลื่อนหาเครื่องมือคำว่า die cut รอประมวลผลสักครู่ กดมาที่พื้นหลัง เลือกที่นำเข้า เลือกภาพพื้นสีเขียว กดเครื่องหมายถูกสองครั้งแล้วก็กดบันทึก กลับมาที่ CapCut เลื่อนหาตำแหน่งคลิปวิดีโอตรงจุดที่เรากำลังจะทำท่ายกรถขึ้น กดแตะที่ layer และทำการแบ่งฉาก ยกมือค้างไว้และให้คนมาขยับรถคันแรกออกไปทำการ acting โดยขี่รถผ่านเฟรมหรือจะ acting ยังไงก็ได้ตามที่ถนัดและทำท่าเหมือนว่ากดรถลง ตัดส่วนเกินด้านท้ายออก แตะ layer แล้วเลื่อนไปยังตำแหน่งหน้าสุดที่เราแบ่งฉากไว้เมื่อสักครู่ กดเลือกภาพซ้อน กดเลือก overlay กดไปที่ภาพ แล้วเลือกรูปรถที่มีพื้นหลังสีเขียว กดเพิ่ม ใช้สองนิ้วแตะที่หน้าจอแล้วขยายภาพให้เต็มพอดี เลื่อนหาคำว่า cut out กดเข้าไปแล้วเลือกคำว่า chroma key เลื่อนตำแหน่งวงกลมไปที่สีเขียว กดเลือกความเข้ม ลากวงกลมสีขาวมาให้เป็นเลขหนึ่งหรือสองก็ได้ กดเครื่องหมายถูก ใช้นิ้วแตะลากด้านท้ายของเฟรมสีเขียว ให้ไปพอดีกับ layer ข้างบน เลื่อนไปตรงด้านหน้าสุด แตะที่ layer สีเขียวหลังจากนั้นกดไปที่ keyframe
เลื่อน layer สีเขียวไปด้านหน้า
ใช้นิ้วขยับรถขึ้นเล็กน้อย หรือจะขยับลงบ้างก็ได้แล้วก็แตะ keyframe ทำให้รถดูเหมือนยกขึ้นยาก ลาก layer สีเขียวไปทีละน้อย และก็ทำการแตะหน้าจอค่อยๆ ยกรถขึ้นไปเรื่อยๆทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าจะถึงจุดที่รถสูงสุด แล้วเลื่อนมาตรงตำแหน่งที่รถคันล่างวิ่งผ่านไปแล้ว ให้กด keyframe อีกครั้ง หลังจากนั้นแตะหน้าจอให้เกิดขอบสีเขียว แล้วค่อยๆ ลากรถลงมา กดจุด keyframe เป็นจังหวะไปเรื่อยๆ แบบนี้ไปจนสุดคลิปตามจังหวะมือของเราที่วางรถถึงพื้น ก็จะได้คลิปแบบนี้ออกมาแล้วเอาไปโพสต์ได้เลยจ้า